ยำหัวปลีไก่ฉีก ใส่น้ำพริกเผา ใส่อกไก่ต้ม เอามาฉีกเป็นชิ้นๆ เคล็ดลับหัวปลีไม่ดำ เมนูนี้เป็นอาหารว่าง อาหารทานเล่นหรือเป็นกับแกล้มก็ได้ค่ะ อร่อยอร่อย รสชาติเปรี้ยวเค็มหวาน นัวๆ มีโปรตีนจากไก่ฉีก และวิตามินจากหัวปลีนะคะ อร่อยนัวๆค่ะ ทานกับไข่ต้ม โรยด้วยหอมเจียวค่ะ หอมหอมอร่อยมากๆเลยค่ะ เคล็ดลับหัวปลีไม่ดำ บีบมะนาวลงไปในน้ำ สักประมาณ1ลูกค่ะ เสร็จแล้ว หั่นหัวปลีลงไปแช่ หัวปลีจะขาวจั๊วะเลยค่ะ หัวปลีก็คือดอกกล้วย กีบมีกีบเป็นสีขาวๆ แล้วก็มีเกสรตรงกลาง เล็กๆค่ะ เราจะใช้แต่เฉพาะดอกมันเป็นขาวๆนี่นะคะ เปลือกขาวๆ แช่ในน้ำมะนาวนะคะ จะขาวจั๊วะเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ซอยให้บางๆ หัวปลีมีประโยชน์นะคะ ช่วยบำรุงน้ำนมสำหรับแม่ลูกอ่อน มีแคลเซียมสูง และช่วยแก้ท้องอืดท้องเฟ้อได้ด้วยค่ะเราไปต้มอกไก่กันค่ะ ตั้งน้ำให้เดือด ใส่เกลือไปประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ เอาไก่ลงไปต้มให้สุก เอาไก่ขึ้นมารอให้เย็น แล้วเรามาฉีกเป็นเส้นๆค่ะ เตรียมเครื่องปรุง หั่นพริก มะนาว หอมแดง เราไปปรุงน้ำยำกันนะคะ ใช้น้ำพริกเผา ประมาณ1ช้อนโต๊ะ บีบมะนาว ใส่น้ำปลาค่ะ ใส่น้ำตาล คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วชิมรสนะคะ ใส่พริกขี้หนูเพิ่มค่ะ เพราะว่าไม่เผ็ด ซอยหอมแดงใส่ไปด้วยกันค่ะ ใส่กะทิ เป็นหัวกะทิกล่องนะคะ แล้วใส่ไก่ฉีกลงไป ใส่เยอะใส่น้อยตามใจเลยนะคะ แล้วก็ใส่หัวปลีที่เราหั่นเอาไว้ เอาขึ้นสะเด็ดน้ำนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากัน แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ อร่อยมากๆเลยนัวๆหอม น้ำพริกเผา สีจะคล้ายกันเลยนะคะ ไก่กับหัวปลี ใส่พริกเพิ่มไปอีกค่ะ ไม่เผ็ด บีบมะนาวไปอีก1ซีก เพิ่มรสชาติอร่อยแล้วค่ะ เราไปจัดใส่จานกันเลยนะคะ ใช้กาบของหัวปลีนะคะ เอามาตัดเป็นรูปทรง เป็นภาชนะ ใส่อาหารสวยงามค่ะยำหัวปลีหวานๆ เปรี้ยวๆ เค็มๆ ทานกับไข่ต้ม เข้ากันดีค่ะ โรยหน้าด้วยหอมเจียวหอมๆเลยค่ะ ตกแต่งด้วยผักชีและมะนาวอีกหนึ่งซีก ถ้าชอบเปรี้ยวก็บีบมะนาวเพิ่มได้ เมนูนี้แนะนำเลยนะคะ อร่อยไม่อ้วนค่ะ มีวิตามินมีประโยชน์ต่อร่างกาย ขอบคุณมากค่ะ